สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิบอันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเดินทางสู่ อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อี พี นี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับจะมีพระรุ่นไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญหล่อพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือประมาณปีสองสี่แปดห้าจนถึงปีสองสี่เก้าหนึ่งเนื้อโลหะผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือบล็อกหน้าแก่ยันหยิกปีสองสี่แปดสี่เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือบล็อกหน้าหนุ่มยันไข่ปลาตาเม็ดปีสองสี่แปดสี่เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือบล็อกหน้าหนุ่มยันไข่ปลาตาเม็ดปีสองสี่แปดสี่เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลังพระพุทธปีสองสี่แปดแปดเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลังพระพุทธปีสองสี่แปดแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสามรุ่นพัดยศหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปีสองห้าศูนย์ศูนย์เนื้อเงินมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสามรุ่นพัดยศหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปีสองห้าศูนย์ศูนย์เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือออกวัดสวนส้มปีสองห้าศูนย์หนึ่งเนื้อทองแดงกระไหลทองมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับลูกกระดอนสะท้อนหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อไม้กาฝากมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ